โอเคฮะก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับไม้ทีวีนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นไมน์คราฟเอาชีวิตรอด part อี พี หนึ่งนะครับ โอเค เริ่มกันเลย อืม เดี๋ยว ต้องฆ่าแกะก่อนนะ โอเค เออไม่ครับ เล่นแล้วไม่มีเตียงไม่ได้นะครับ มันจะตาย มันจะตายฮะ เออ แกะตัวนี้แม่งก็ไม่ยอมลงดีๆ ไม่ยอมลงดีๆ เฮ้ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมภาพมันแปลกๆ ผมลง texture pack นะ ผมก็สอนลงไปแล้ว แม่งกระโดดข้ามอีก โอเค เฮ้ย อย่าลืมสิ่งสำคัญของ Minecraft นะ นั่นคือการตัดไม้ ลืมไปสนิทเลย โอเค ตัดไม้ก่อนก็แล้วกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพ สาม ดี นะครับ ไม่ ไม่ค่อย สาม ดี เท่าไหร่หรอก โอเค ในเมื่อผมระบายอารมณ์ไปแล้ว ก็ดึง skin กลับมาได้แล้วนะครับ นั่งหาเป็นชาติ ไม่มี ไอ ดี แท้ไง มี ไอ ดี แท้นี่จะแบบ จะเป็นอะไรที่ จี จี ดับเบิลยู มาก โอเค ขุดไป ขุดไป ตัดไป ตัดไป โอเค ดูเหมือนตรงนั้นจะมีเหล็กด้วยนะ ไอ้ตรงที่เราไปฆ่าแกะ โอเค เราไปหากันเลย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปรับก่อน โอเค ให้มันไกลขึ้นสักระดับหนึ่ง แหลกเลย ต้องก้มหน้าลง อืม เดี๋ยวนะ โอ้นั่นไง เอ้ย โห แล้วตกมาแบบ ดูภาพ อ้าว อ๋อ โอเค เอา pickaxe ก่อนเลยอย่างแรก ขุด โอ้ย โอเค ขออนุญาตกิน น้ำดื่มแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค กินน้ำเป๊ปซี่ โอเค ขุดถ่านไป ผมว่าซีจูแพคนี้มันแปลกๆนะ เท่าที่ผมดูมาเนี่ย มันแปลกๆยังไงไม่รู้ ขอทานสักยี่สิบก้อน ก็น่าจะพอใจละ โอเค ขุดไป ใครมีโปรโปรแกรมอัดคลิปแนะนำก็ เอ่อ คอมเมนต์มาเลยว่าชื่อโปรแกรมชื่ออะไร ผมจะลองเอามา เพราะว่าผมเบื่อไอ้ที่เป็นวงกลมแบบเนี้ย มันบังอ่ะ เออ คือก็ต้องเข้าใจมันบังอ่ะ โอเค ตอนนี้ก็ขุดเหล็กไป เขาขุดได้แล้วก็เอาตกลง ขึ้นได้ขึ้นได้ อืม ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนั่นแหละ ไป ก็เดินทาง ผมกลัวท่านผู้ชมด่าจริงๆว่ะ แบบสัญญากันเล่นจะหลาย part แล้วแบบ ก็ไม่ได้เล่นเอาชีวิตรอดจริงๆจังๆสักทีอ่ะ อยากลองดูอ่ะ แต่ <gasps> โอ้ my goodness ท่านผู้ชม เห็นอะไรไหมครับ ใช่ครับ หมู่บ้าน เอ็ม ซี โอ้โห มันจะดีอะไรอย่างนี้ แต่อย่าคิดว่าผมจะอยู่นะ ผมไม่อยู่แน่นอน ผมก็จะอยู่แถวๆ โอ้โห รู้จุดสร้างบ้านแล้วครับ ตรงนี้เลย โอเค วางกล่องครับก่อนละอย่างแรก ครับเตียง โอ้ย อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็นั่นแหละ ก็สิ่งสำคัญก็อย่าลืมนะครับ เราต้องขุดหินกันบ้าง สิ่งนี้เราสำคัญมาก จะมีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ ไอ้พวกหานักเลงบ้าง บ้านอยู่ใกล้ๆกูเลย ทำไมมึงเข้าเยอะจังวะ ไม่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  อืมใครที่ติดตามช่องของพี่ซีโร่นะครับ ก็ แนะนำ ไอ พี Server ให้พี่ซีโร่หน่อย ผมอยากให้พี่เล่นให้พี่เขาเล่นบ้าง นะครับ พี อี เป็นยังไง มันหนุกแค่ไหน โอเค ผมอาจจะไม่พูดก็ขออภัยนะครับ โอเคขุดไป ตัดไป ตัดไป โอเค สำหรับ part นี้ก็ เออสำหรับ part นี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย